สหกรณ์การเกษตรโรงสีข้าวพระราชทานอ่าวน้อย จำกัด ตั้งอยู่เลขที่ 196/2 หมู่ 9 ตำบลอ่าวน้อย อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ย้อนไปเมื่อปี พ.ศ. 2524 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งพร้อมด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จากพระราชวังไกลกังวล หัวหิน ทรงเยี่ยมราษฎร นิคมสร้างตนเอง ประจวบคีรีขันธ์ โครงการอ่างเก็บน้ำคลองบึงตามพระราชดำริ และทรงเยี่ยมราษฎรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ณ ที่แห่งนี้ นางเรณู โชติดิลก อธิบดีกรมประชาสงเคราะห์ กราบบังคมทูลถวายรายงานการก่อสร้างโรงสีข้าวที่นายวิรัต ตันจินดาประทีป ห้างยนต์อีสานมิลเลอร์ จังหวัดนครราชสีมา ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องสีข้าว และนางเจียรนัย โพธิ์เสือ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายที่ดินที่ตั้งโรงสี ทรงปลูกต้นมะม่วงพันธุ์น้ำดอกไม้ไว้เป็นที่ระลึกบริเวณหน้าโรงสีข้าวจำนวน 2 ต้น ต่อมาเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2524 กลุ่มเกษตรกรทำไร่อ่าวน้อย ได้รับการจัดตั้งเป็นกลุ่มเกษตรกร และในปี พ.ศ. 2525 โดยนิคมสร้างตนเองประจวบคีรีขันธ์ได้มอบให้กลุ่มเกษตรกรทำไร่อ่าวน้อยเข้าบริหารจัดการโรงสีข้าว ซึ่งการดำเนินงานประสบปัญหาหลายประการ จนต้องหยุดดำเนินกิจการไประยะเวลาหนึ่ง และต่อมาในปี 2548 กลุ่มเกษตรกรทำไร่อ่าวน้อยได้ขอเปลี่ยนฐานะเป็นสหกรณ์ และได้รับการจดทะเบียนเป็นสหกรณ์เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2548 โดยได้รับโอนเงินกู้ยืมจำนวน 6,200,000 บาท และขาดทุนสะสมจำนวน 1,053,024 บาท จากกลุ่มเกษตรกรทำไร่อ่าวน้อย การปิดบัญชีปีแรกของการจดทะเบียนเป็นสหกรณ์สำหรับปีบัญชี 31 มีนาคม 2549 ผลการดำเนินงานขาดทุนสุทธิอยู่ที่ 952,228 บาท และตั้งแต่ปิดบัญชีสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ 31 มีนาคม 2550 ถึงปีบัญชี 31 มีนาคม 2564 ผลการดำเนินงานของสหกรณ์ขาดทุนทุกปี ปัจจุบันขาดทุนสะสมจำนวน 7,819,202 บาท ในห้วงเดือนพฤศจิกายน 2562 สหกรณ์ขาดแคลนเงินทุนหมุนเวียนอย่างหนัก จำเป็นต้องฟื้นฟูกิจการเพื่อให้สหกรณ์สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ โดยคณะกรรมการดำเนินการร่วมกับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แต่งตั้งคณะทำงานจัดทำแผนฟื้นฟูกิจการ จึงเกิดเป็นแผนฟื้นฟูกิจการ 5 ปี คือตั้งแต่ปี 2563 ถึง 2567 หลังจากที่สหกรณ์ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแผนฟื้นฟูกิจการ ผลการดำเนินงานสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ 31 มีนาคม 2563 ขาดทุนสุทธิจำนวน 974,075 บาท สำหรับปีสิ้นสุดวันที่ 31 มีนาคม 2564 ขาดทุนสุทธิจำนวน 74,468 บาท ลดลงจากปีก่อน 899,606 บาท ในแต่ละปีสหกรณ์จะนำแผนฟื้นฟูกิจการมาปรับ เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบัน ข้อมูลทั่วไปของสหกรณ์ ณ วันที่ 31 มกราคม 2565 จำนวนสมาชิก 796 คน สมาชิกมีส่วนร่วม 263 คน คิดเป็นร้อยละ 33 ของจำนวนสมาชิกทั้งหมด คณะกรรมการดำเนินการ 9 คน ภายใต้การนำของนายพีรวิทย์ พันไวย ประธานกรรมการ ฝ่ายจัดการจำนวน 4 คน สหกรณ์ดำเนินธุรกิจ 4 ด้าน คือ 1. ด้านธุรกิจสินเชื่อ 2. ด้านธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย 3. ด้านธุรกิจแปรรูป 4. ด้านธุรกิจรับฝากเงิน การดำเนินธุรกิจของสหกรณ์สำหรับปี 31 มีนาคม 2564 ธุรกิจสินเชื่อ ระหว่างปีไม่มีการจ่ายเงินกู้ให้แก่สมาชิก มีเพียงการรับชำระหนี้ค้างเก่า ผลการดำเนินงานมีกำไรเฉพาะธุรกิจ 20,051 บาท ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย สหกรณ์จัดหาสินค้ามาจำหน่ายแก่สมาชิกและบุคคลภายนอก 2 ประเภทก็คือ ข้าวสารและสินค้าทั่วไป ปริมาณธุรกิจรวม 9,238,570 บาท มีกำไรเฉพาะธุรกิจ 36,204 บาท ธุรกิจแปรรูปผลผลิตประเภทข้าวสาร ระหว่างปีสหกรณ์อยู่ระหว่างการซ่อมแซมและทดสอบเครื่องสีข้าว ผลการดำเนินงานขาดทุนเฉพาะธุรกิจ 12,054 บาท ธุรกิจรับฝากเงิน ระหว่างปีรับฝากเงินจากสมาชิกจำนวน 27,461 บาท เงินรับฝากคงเหลือจำนวน 135 บัญชี ในส่วนของต้นมะม่วงน้ำดอกไม้ทรงปลูก ปัจจุบันส่วนราชการและราษฎรในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ดูแลรักษาต้นมะม่วงทั้งสองต้นเป็นอย่างดี และสหกรณ์อยู่ระหว่างดำเนินโครงการขยายพันธุ์เพื่อเป็นประโยชน์ในการส่งเสริมอาชีพให้แก่สมาชิกสหกรณ์และเกษตรกรในพื้นที่ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ราษฎรต่อไป